นี่คือเครื่องถอดใส่ยางรถบรรทุกระบบไฟฟ้าคู่กับลมนะคะ เครื่องนี้เนี่ยจะมีตัวบังคับเป็นตัวรีโมทติดกับตัวเครื่องมีสายตัวนี้ ค่ะกับรีโมทไร้สาย ซึ่งจะใช้ตัวไหนก็ได้บอกข้างๆก็จะ มีเหมือนกันกับระบบลม ค่ะ ตัวเครื่องก็จะมีตัวล็อกปีกผีเสื้อตัวล็อก กระทะเป็นตัวนี้นะคะนี่ตัวอะแดปเตอร์ตัวสั้นนี้สำหรับใส่ของหัว 17.5 และ 19.5 อะแดปเตอร์ตัวยาวนี้สำหรับหัว 22.5 นะคะ จุดปรับองศาปีกกา ให้เหตุตรงนี้นะคะ เราสามารถปรับได้ตามไซส์ของขนาดจะมีบอก 22.5 ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ 22.5 ถ้าเป็น 17.5 เราก็เลื่อนมาอยู่ตรงนี้นี่ ตรงนี้จุดปรับตัวที่ 2 จุดที่ 2 คือจุดตรงนี้ สั้นยาวตรงนี้ถ้าออกมานอกสุดจะเป็นของ 22.5 แต่ถ้าเลื่อนมา ตรงกลางจะเป็น 19.5 แต่ถ้าเลื่อนมาในสุด เนี่ยจะเป็น 17.5 นะคะ ก็คือมี3ล็อก ส่วนหัวถอดยางจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือใส่ลงล็อก ตัวนี้คือใช้คู่กับเหล็กด้ามพายตัวนี้นะคะ เวลางัดเนี่ยก็คือต้องให้ ขอบนูนเนี่ย ขอบนูนนี่อยู่ด้านบนนะคะ มันจะมีขอบนูนกับขอบเรียบที่อยู่ด้านล่าง เวลาสังเกตเวลาเรางัดเนี่ยต้องพยายามให้ขอบนูนเนี่ยเราต้องเอาขอบนูนเนี่ยอยู่ด้านบนเพื่อจะได้ไม่กัดขอบยางนะคะ